เลยนักข่าวนักข่าวถือกล้องเลยนักข่าวนักข่าวถือกล้องถ่ายได้เลยครับนักข่าวนักข่าวถือกล้องถ่ายแล้วนักข่าว
กล้องเลยครับกำลังออก
ถือกล้องหน่อยถือกล้องหน่อยครับ
กำลังออกสื่อเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้
ครับผม
นักข่าวนักข่าวถือกล้องหน่อยครับนักข่าวถือกล้องหน่อย
ได้ได้ครับได้ครับถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
เฮ้ยไม่ทราบว่าคุณโดนได้ไงครับเมื่อกี้นี้จากการที่การเล่นเมื่อกี้เนี่ยครับคุณแจ็คกี้คุณโดนด้วยสาเหตุอะไรครับ
ส่วนหนึ่งก็คือ
มีปัญหาเหรอคะ
ครับ
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
เกลืออย่างเดียวไม่พอค่ะ
เกลือหน้าอยู่
ต้องมีสมุนไพรด้วยคอเกตสูตรเกลือสมุนไพรพร้อม Active Salt ทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้น
เฮ้ยพี่ฟันตัวหอม
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ไปกันต่อ
ไปไปเร็ว
ไปเร็ว
ไอ้เหี้ย เออหิวข้าวครับคุณกี่เผามีข้าวกินไหม
เลขอะไรคะเลขอะไรเลขอะไร
สองเก้า
สัมภาษณ์แล้วจะอู้
ว้าว
ว้าว สองสองเก้าครับเอา ขอบคุณครับ นึกว่าจะหนีกันซะละ ผมว่าจะตาย
เพื่อนมีลำโพงปะเพื่อนมีลำโพงว่าเบอร์เองเรามีลำโพงว่าเบอร์
มีค่ะเพื่อนเปิดไหนดีคะเพื่อน
เปิดเพลงเปิดเปิดเพลงหน่อยเพื่อนเปิดเพลงหน่อยเพื่อน
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อมาชิลาก้า
เอาดีๆพี่
ใช่ครับพี่ชื่อปอจิงย่า นามสกุลไท
เพลงอะไรอะเพลงอะไรอะ
เว้ยทำไมชื่อพี่หล่อจัง
ที่ชอบ
ตอนตอนแรกมันไม่ใช่อย่างงี้เนาะขออีกทีนึงขออีกทีนึง
พี่หล่อจัดอ่ะพี่
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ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  พี่ชื่อนอก้า
โอ้พี่นักข่าวไม่ผิดพี่
เอาดีๆพี่
ข่าวครับ
อย่าเปลี่ยนชื่อไปทั่ว
ไหนครับเพลงอะไรครับ
อย่าทำร้ายนักข่าวพี่
ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่ออะไรครับ
นี่เทสไอ้ โหไทก้าโห โหเทสโคตรดีอ่ะโหไทโคตรดี
เทคโคดีเทคโคดีอ่ะเทคโคดี
เฮ้ยขอเบอร์อะไรน้องพี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะขอเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์อะไรเนี่ยคนเนี้ย
มาพี่มามามา
อ่ะครับเปิดเพลงแล้วทำอะไรครับจะโชว์การแสดงอะไรหรือเปล่า มีการแสดงอะไรไหมครับ
เดนิจ้า
เดี๋ยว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 มีเอ่อขอบคุณจากสาวนิดนึงค่ะที่ให้อั่งเปามา
ได้ครับ
อุ้ย ให้อ่างเปาตอนไหนอ่ะ
ผมขอ playlist เพลงได้ไหมครับขอเพลงได้ไหม
งั้นเปิดเองเลยไหมคะ
ได้ครับได้ได้
เปิดเองดีกว่าเนาะ
นี่คือไม่พอใจเหรอครับดูไม่ค่อยพอใจนะเราอ่ะ
เออเออ
เปิดเองเลยค่ะเปิดเองเลย
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ครับผม
ให้กูสวนเลยไหมแจ็ค
เจนพี่ฮันนี่เจนพี่พี่ฮันนี่
เป็นได้แค่เพื่อนอ่ะเป็นได้แค่เพื่อนอ่ะ
เอ้า คือ
เปรียบเป็นเป็นได้แค่เพื่อน ไอ้
แล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา
โอ้โหเยี่ยไว้ก่อนเลย
ยืนยืนครบสองคู่เลยนะ
ว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุด
ไม่ได้ดูเนี่ยอยากดู
อะไรอ่ะ
พี่ใครเปิดเพลงรอรอเพื่อนผมครับเนี่ย
พี่ชายใหญ่เราเปิดเองครับโชว์
ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่
แล้ววันนี้เธอทำไม ถึงกลับมาหากัน มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญ ให้เราเกิดความสัมพันธ์
มามาเพื่อนดู
ไปไหนครับ นี่แหละครับยืนแถวนี้แหละครับเดี๋ยวรอเพลงเพลงนี้จบอะครับแป๊บนึง
กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม
อ่ะ
พี่ซุปเปอร์พี่ซุปเปอร์ดิซิ
เฮ้ยน้องโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเงียบนิดนึง เพลงกำลังรันน้อง รายการวิทยุน้องอันนี้ไม่ใช่รายการทอล์กเบา
ดีมากมายของเรา If you walk out,
มันเหมือนอะไรนะเธอไอ้เฮียโบโลเหมือนอะไรนะ
เหมือนใครนะพี่
ไอ้เฮียโบโลแต่งตัวเหมือน
น้อยเคนน้อย
น้อยน้อย
ดีพี่ดีดีพี่ดี
เหมือนจริงมันบอกว่ามันบอกว่ารู้ป่ะพี่ว่าชุดนี้มันแต่งครึ่งชั่วโมงเลยพี่รู้ป่ะ
ครึ่งชั่วโมงเป็นเคนน้อยเลยนะ
แต่งให้เป็นเคนน้อยได้ไงวะกูอยากรู้อ่ะ
เหมือนเคนน้อยได้ไงวะ
เหมือนนี่มึงลองไป search ดูดิ
เฮ้ยพี่เว้ยพี่เว้ย
เฮ้ยวิวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยวิว
โอ้จะหาขโมยรถเขาอีกแล้วไอ้เฮียนี่
เออโอ้วิว
โอ้ไว้ก่อนเลยขโมยรถเขาอีกแล้วตัวนี้ไว้ก่อนเลย
คงต้องเริ่มต้นใหม่ ซ้ำๆแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมา
ต่างคนก็ต่างบอกให้รอแต่ไม่รู้ว่ารอแล้วได้อะไรใช่ป่ะเธอน้อง
ครับพี่ชาย
โอ้ก่อนเลย
ครับพี่ชาย
คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม
มะเร็งเต็มเลย
ผ้าปิดตาที่เคยผูกให้กันอ่ะแล้วทำไมความสัมพันธ์มันหายเพราะผ้าปิดตาเลยน้อง
เช
โลไปก่อนเลย
พี่ชายผม
ไปก่อนเลย
เคนน้อยอกหักอ่ะพี่พี่แจ๊ค
เคนน้อยอกหักเฉยโอ้โห
น้อย
มีอะไรคุยไหมครับในเนื่องในโอกาสที่จะใกล้วันแห่งความรักละบ่าวสาวที่เคยผูกพันกันโอเคสล็อต
สล็อตแตกก่อน
วัวโดดพี่เดี๋ยวมาไปนึง
บัวไม่โดดไม่โดดแต่โชคโดดเอง
หลัวบ้าเอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โปโลนี่น้องโปโลนี่ยืนมันยืนข้างพี่ดิน้องเนี่ยมันยืนข้างนี่โปโล
แค่น้อยแค่น้อยแค่น้อย
ถามว่าที่เขาเริ่มใหม่อะ
เออเริ่มเริ่มใหม่ยังครับ
อะไรครับกับอะไร
เริ่มใหม่กับคนเดิม
ได้เริ่มใหม่
เริ่มใหม่กับอะไร
เริ่มเริ่มใหม่ไปยังครับ
ถ้าเรื่องความรักยังครับ
แล้วแค่ไหน
เออฮะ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 
คืออะไร
พี่เธอ
เอ้ยพี่เอามานี่พี่มาสานความรักให้หน่อยดิ
พี่เธอตัวจริงมั้ยเนี่ย
นี่นี่มีสองคู่เลยตรงนี้มีสองคู่พี่เอามา
พี่ขอดูหน่อย
พี่สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับผมวิวเอาหน่อยวิวสานสัมพันธ์หน่อย
ได้
ขอเพลงรัก
ระหว่างระหว่างระหว่างเคนน้อยกับอะไรเนี่ยแม่สาวคิริโตะ
ได้ไหม
โอเค
พี่พี่
หน่อยหน่อยพี่
ใช่พี่คิริโตะอีกคนนึงพี่ยักษ์
อ๋อโอเค
คือที่ผ่านมา
อ๋อ
รอหนูตลอดเวลานะหนูหนูรู้หรือเปล่ากูอยากจะถามหนูว่าเรากลับมาคบกันได้ไหม
อ๋อ
หนูจะว่ายังไงต่อ
อ๋อด้วยอ๋อ
เลจินดารีด้วย
ลีจินแด
พี่ได้เบอร์มือได้เบอร์มือผมไหมพี่
เออเออได้
ทำไมเขาไม่ตอบอ่ะเขาไม่อยากคุยหรือเปล่า
มีเพลงรักไหม
เรื่องโทรศัพท์อย่างเดียว
มีเพลงรักไหม
เขาถ่าย TikTok อยู่
ไม่ไม่พี่ให้คุยกับคนนู่นคนดูบุหรี่
โอ้ยหนู
ครับว่าไงครับ
ไหนยังไงดีจ๊ะ
อะไรครับ
กูอยากจะถามหนูว่าหนูเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรือยัง
ยังครับยัง
ถ้ายังพอมีโอกาสอะอยากจะ
แจ็คนี่กระซิบนะทรงทรงมันเหมือนเหมือนลุงหื่นนะพี่แจ็คลุงหื่นอยู่เด็กอะทรงมันนะเหมือนลุงหื่นอยู่เด็กอะเหมือนลุงหื่นอยู่เด็กอะ
นี่เคนน้อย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 
พ่อหนุ่มเคนน้อยพิดากับแม่สาวคิริโตะ
ไม่ไม่ไม่ลองไม่ลองถามเขาดูว่าเขาเริ่มใหม่ไปหรือยัง
ไอ้หนุ่มกูถามเองว่าเองเริ่มใหม่ไปหรือยังเฮ้ย
เอ็นพี
หูตึงเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โปโลเขาคุยเหมือนกับน้อง
ครับครับพิว
พี่เก็บลำโพงให้อะเผื่อฟังเผื่อฟังไม่ถนัดนะ
ถามเองว่า เองอ่ะ มีเริ่มต้นกับคนใหม่บ้างหรือยัง
เริ่มต้นใหม่เหรอพี่
อืม
ยังไม่มีพี่ยังไม่มี
เหรอ
ใช่ใช่ยังไม่มี
เองก็รอเขาอยู่ใช่หรือเปล่าล่ะ
วงตะโกนได้ไหมคะพอดีไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะว่าพูดอะไร
โอ้ย
เอ้ยไอเด็กวัดมาเนี่ยดิไอ้น้องถือย่ามอ่ะมาเนี่ยมาเดินเดินเดินไปทั่วเลยมึงอยู่เฉยๆนี่มามาอยู่กูนี่อยู่เฉยๆมาไอ้หนู มามาโอเคโอเคมายืนใกล้กูนี่มาไอเด็กวัด
คืองี้
ครับว่าไง
คือเขาจะบอกให้รู้ว่า เรากลับมาคบกันได้
เฮ้ย
ไหม
พี่พี่
ว่าไงลูก
มึงพูดคนเดียวนะ
กูกูกูคุยให้ ว่าไงหนู
อะไรนะคะ
เขาอยากจะบอกหนูว่า กลับมาคบกันได้ไหม
Legendary
เอ่อ อันนี้เขาพูดเองเหรอครับ
ใช่จ้ะเมื่อกี้
ไม่เห็นได้ยินเลยอะค่ะ
เขากระซิบบอกพี่ไง เขาจะพูดให้หนูได้ยินทำไมล่ะ อันนี้บาท
แค่นี้ก็ไม่จริงใจแล้วอะ
หลวง อ้าว
มาดูดิแค่นี้เขาก็ไม่
ไอ้หนุ่มเองไปบอกกับเขาตรงๆเลยป่ะ พี่สื่อรักให้เองไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้ เองต้องกล้า พี่หมดประโยชน์แล้วมันถึงเวลาของเองแล้วไอ้หนุ่ม
เออเขาได้คุยกับใคร
แล้วแค่ไหนที่มีจริงจริงที่จะดูไม่บีบเธอ I don't know what you do I just see girl
กูไม่เคยเห็นมันร้องจบเพลงเลยนะเว้ย
เออเจอที่ฮอนด้าเจสหรือไอโฟน
Yeah.
เนี่ยดูดิกูไม่เคยเห็นมันร้องจบเพลงเลยที่กูเห็นมันร้องแต่ท่อนฮุกเลยไอ้เหี้ย
ก็มีแต่
เอา เอาไอ้ฟิลมีแต่อะไรเมื่อกี้
มีแต่เธอ รู้มันถึงเวลาของมึงแล้วไปมึงเดินไปมึงเดิน
ครับผม
ไป
บาย
ไอ้กากูขอเข้าในกาเล็ก
บายดีไหมครับ
จบกันดีวะจบกันดีวะจบกันดีวะเรา
บาย
มึงเดินไปมึงเดินไป
จบกันดีไหมหรอก็ก็
มึงเดินไป
ก็ไม่ไม่ได้แบบว่า
ปล่อยเหรอ
ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายกันค่ะ
อืม
เมื่อกี้น้องผมถามว่าบายดีไหมน้องผมถาม
สบายดีครับสบายดี
ไม่มาถึงข้างหลังครับจบกันดีวะข้างหลัง
โอ้
โอ้โหพี่
แจ็คเอาให้หน่อย
ไปไหนบอก
โหมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปแล้วมันไวจัดเลย
พี่แจ็คเอาให้หน่อยพี่แจ็ค
ไม่ค่อยตรงไอ้
เอาให้หน่อย
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันไป
ไม่เป็นไรเราพี่ถามเฉยพี่ถามเฉยถาม
จัด
เอาให้หน่อยพี่เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยพี่แจ็ค
ไปจัดรถ
ไอพี่รถไม่ค่อยตรง
นั่นคือจบไม่ดีกันทั้งคู่เลยเนี่ยเราได้กลับมาเป็นคนรู้จักกันได้ไหมเนี่ย
ว่าไงบร
ว่าจบแล้วจบเลย
ของ หนูมันไม่มันไม่ใช่ว่าจบไม่ดีมันก็มันก็จบดีแหละครับ แต่ว่ามันก็แค่แบบมันก็ไม่ได้ดีใจที่มันจบไง
คิดถึงครับ
คิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงไหม ถึงเคนน้อยคิดถึงเขาไหมน้อง
กระเป๋าอะไรพี่
คิดถึงคิดคิดถึงคิดถึงครับคิดถึงเสมอ
เอ้ย
คิดถึงใครอ่ะคิดถึงใคร
ใครถามมึง ไม่ใครถามมึง
หมายถึงคิดถึงคิดถึงพี่แจ็ค
อ๋อใครไม่ใครถามมึงว่าคิดถึงใครเนี่ย
เออ
คิดถึงพี่แจ็ค
อีพิกกูแชมป์
อะแล้วนี่มาไงเนี่ย
คิดถึงพี่แจ็ค
อยู่ข้างคนชนะ
พี่แจ็คหายไปตั้งหลายวัน
กูมาทุกวันนะช่วงเนี้ย
เออมึงอะไรพี่กูเนี่ยเอ้า
พี่คิวอ่ะพี่คิวคิดถึงใครอ่ะพี่คิวอ่ะ
เอางี้ เฮียเธอเฮียเธอ
ถ้าสมมติว่าเป็นไม่ได้เนี่ยกลับมาคุยกันไหมครับ
ก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับเขาครับ
โอ้ย
เพราะว่าเขาเขาเป็นคนขอเดินออกไปเอง
โห
หนู
ไปจบกันตอนไหนครับเนี่ย
หนูม่ด้เป็นคนขอเดินเอ่อสิบสามวันที่แล้วครับ ตรงหน้าสภา
นับวันด้วยเหรอครับนะ
นับครับนับ
แล้วคนข้างหลังครับเป็นไงจบดีไหม
จบดีจะเอาปะ
ไม่ใช่มือ
ไม่ก็ก็ดีมั้งค่ะ
ไม่เพื่อนพูดความจริงเอาดีๆเพื่อน
ถ้าจบไปแล้วกลับมาคุยกันไม่ได้นี่ไม่ดีนะครับ
เขาดีของเขาไงไม่ใช่ดีของเรา นี่
เอ้ยแป๊บนึงเอางี้เอ้ยโปโลคุยดิคุยต่อมึงเอ้ยเอ็งจะตีไม้เหรอหรือว่าอะไร
อะไรนะพี่ชาย
เอ็งจะตีไม้หรือว่าหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เราเราเพื่อนคิดถึง
ผมเหรอ ผมน่าจะ ผมเล่นได้สองอย่างไงครับ
เล่นสองอย่าง
ผมบอลจะขึ้นปากให้ก่อน
เพื่อนนับคิดถึงเขาว่าเพื่อน
ก็คิดถึงอยู่แล้วเพื่อน แต่เขาน่าจะไม่คิดถึงกูแล้วล่ะ
ผมผมผมเลขห้าสองหนึ่งครับพี่
น่าจะมีคนที่เขาคิดถึงเยอะละ
ห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าหกสามสิบห้ายี่ห้ายี่ห้าเมตร
คิดถึงโปโลนะพี่
ครับ
คิดถึงครับคิดถึง
แล้วก็แล้วนะ
คิดถึงครับ
แล้วผมว่าคิดถึง
เดี๋ยวพวกพี่พาไปตีจอเดี๋ยวพี่จะโชว์พาไปตี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พูดไม่เก่งครับ
คงปูนอะไรต้องหานะปูนอะปูนต้องไปหาเอาปูนไม่ใช้หรอก
เดี๋ยวจบก็ได้จบแป๊บเดียวไปไทยคันคนละสี่คนละสี่แป๊บเดียว
ปูนใช่ไหมพี่
เออแป๊บเดียวจบแป๊บเดียว
ได้
โปโลมึงพูดกับเขามึงดีไอ้สัตว์
เออพี่อยู่เรื่องมูลหงิดนะเว้ยไอ้เหี้ย
มึงจะให้คนอื่นสื่อรักอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยจัดการตรงนี้
โอเคมันน่าหมาย
มันจะได้หรือเปล่าถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
เออก็มึงไม่พูดอะ
เออพี่ซื้อโกใช่
มึงลูกกู
เออแต่ว่าจะมีสองทางเลือกอยู่นะมีไม้เบสกับพวกไม้กอล์ฟอยู่นะ
ผมอยากรู้ว่าไมเบสมันบูมันตีติดตีติด
ไม่ร้อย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 อะไรไม้ตีนะอยู่ที่ดวงไง
เออว่ะ
บอสเฟอร์ผมปล่อยเป็นเจ็ดหมื่นนะ
ได้
ต้องถามโจว่าจะขึ้นอะไรก่อน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ถ้าปักหลามมันก็ง่ายไงน้องแกป่ะโจ
อะไรนะครับ
เอาปากเอาปากหลามมาแก้
ก่อนจะอะไรก่อน
จริงต้องคืนดีแล้วแหละ
อุ๊ยแป๊บนึงนะคือมีคนกำลังจะตาย
จุงนี่แค่คัน
มาเล่น story อ่ะ
ชื่อย่อเบอร์แป๊บนึง
โจป่ะ
ของก๊อกของก๊อก
ได้
ใช่ใช่
เจ๊บอกลงไปก่อนขอตายแป๊บนึง
บอสมีไทยคันอีกคันหนึ่งเหรอคันนี้เหรอ
มีสี่คันมีห้าอยู่ไอ้เปียคัน
ไม้ไม้ต้องรอ
อ่ะคันนี้ด้วยใช่ไหม
คันนี้ไม่ได้ปล่อย
มันขึ้นยากจริง
อ๋อโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
สี่สี่
กำลังปล่อยเฟอร์ครับ
บางคนตีเป็นร้อย M เลย
เออพี่แจ็คตีเป็นร้อย M เลย
แต่ถ้าปล่อย
มาขอให้หนูหน่อย
แก้ขัดก่อนดีกว่าเอาปะ
หนูไม่กล้าขอ
พี่กาตอนนี้มันไม่มีใครเอาหรอกมึงปล่อยตอนที่มันสุ่มได้แล้วดิมันจะราคา
ไม่ปล่อยไว้ก่อน เอ้ย
ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับ
พวกมึงลูกกู
ยืมรถหน่อยดิ
อะไรนะครับหนูเหรอ
ขอยืมตังค์ได้ห้าร้อย
เราสองคนเลย
ไม่เลยค่ะไม่เลย
เรียกแล้วครับหิว
อ๋อเบอร์เหรอ
ได้ได้
คิดถึงไหมครับ
ยูมีข้าวปะ
มันนี่มันนี่
คิดคิดถึงครับคิดถึง
ไอจู เอ อี ดี เอ อี ดี มันหายากเหรอวะอยากรู้อะ
คิดถึงค่ะ
รอรอ
แต่ถ้าผมบอกว่าเขามีคนใหม่แล้วอะ
อีเนี่ย
อืมก็น่าน่าจะใช่ค่ะ
ก็ยินดีกับเขาค่ะ
อืมยินดีเนาะยินดีมากนะครับ
ใช่ครับก็
ฟังจากเสียงก็ยินดีเนาะ
ก็ยินดีครับก็ก็ยินดีแล้วครับที่เขาแบบมีคนที่รักเขาดีกับเขา
แต่แต่จริงๆก็อยากให้คนตรงนั้นเป็นเราใช่ปะใช่ไหม
ก็ตรงนั้นไม่ใช่เราอะก็เป็นคน
ยินดีที่เข้าใจกันเสมอ
รักเขาแล้วเขารักก็เนี่ยดีเราเนี่ยคือสิ่งที่แบบ
ไม่รัก
เฮ้ยบุหรี่ไม่งอร่อยว่ะพี่อะ
ยินดีที่ยังเสียใจเป็นเหตุผลว่ายืนยันว่าความรักยังไม่หายไปยังอยู่ใน
ยังจำได้ดีบุหรี่ที่ดูดเพราะใคร
เออ
ใช่ป่ะเพื่อนยังจำได้ดีบุหรี่ที่สูบเพราะใครอะ
คอยความรัก อยู่กับคุณเพราะว่ารักฉันจึงเสียใจ
แป๊บนึงนะ ไอ้เอ็งมาใครเนี่ยเอ็งมาคนเดียวหรือว่ามาเพื่อนวะน้อง
ผมแล้วพี่
ใช่
ผม
นี่ใครเนี่ย
นี่เพื่อนผมพี่ชาย
เล่นอะไรอันนี้เล่นตำแหน่งอะไร
ไม่ครับอันนี้เพื่อนผม
อ๋อไม่ไม่เล่น
ใช่
มาเล่น นี่เฉยมาราธอนกับเดิมพันอย่างเดียว
ตัวตัวนี้ตัวมาราธอนพี่
โห
โทษนะ
ได้